ต่อมา3ครับลัมตะอ์มะลูบิมาอาลิมตุมมินัลอิลมี3ก็คือพวกท่านหรือพวกเราทั้งหลายเนี่ยไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่พวกท่านได้รู้มา สิ่งที่เราได้รู้มาเราไม่ทำโอ้โหตรงนี้พูดกันทุกคน นะครับ และมันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะ เวลาโดนสอบนะมันโดนสอบหนัก นะ เอาเป็นแค่มนุษย์ถามนะ เวลามีคนทำผิดในสิ่งที่มันรู้เราจะถามว่าไง นี่มึงไม่รู้เหรอตรงนี้เขาห้ามเดินน่ะ เดินเข้าไปตกท่อเนี่ยลำบากไปช่วยมันอีกนี่ไม่รู้เหรอเขาห้ามเดินโมโหด้วยเวลาถามเนี่ย เหมือนกันแหละเวลาอัลเลาะห์ตะอาลาจะถามคนที่รู้ว่าท่านรู้ไม่ใช่เลย แล้วทำไมยังทำอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ น่ากลัวกว่าไม่รู้ อีไม่รู้นะเดี๋ยวมันไปโดนอีกข้อนึงผมไม่รู้อะไรฉันไม่รู้จ้าฉันไม่รู้มันอาจจะรอดไอ้ข้อฉันไม่รู้นะ แต่มันจะไปโดนว่าแล้วทำไมมึงไม่เรียน ก็ไปเคลียร์กันเอาเองตรงนั้นกับอัลเลาะห์ตะอาลาไปโดนตรงนั้นแต่ไอ้รู้แล้วยังทำตรงนี้น่ากลัว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้รีบเปลี่ยนแปลงซะนะเพราะความรู้จะมายังประโยชน์